จุลเจิม โพสต์เตือน ข่าวลือไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี ขอให้ฟังประกาศสำนักพระราชวังเท่านั้น ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเพื่อนเสียง by ดาวด้วยค่ะหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลโพสต์เตือน ข่าวลือเวลานี้ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีอย่างไร ขอให้ฟังประกาศอย่างเป็นทางการของสำนักพระราชวังเท่านั้น ผู้สื่อข่าวรายงานว่า Facebook บัญชีจุลเจิมยุคลซึ่งมีผู้ติดตาม หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ด คนของหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลนายทหารพิเศษประจำกรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์โพสต์ข้อความว่าข่าวลือหรือข่าวต่างๆที่ออกมาเวลานี้ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีอย่างไรตราบใดที่ยังไม่มีการยืนยันจากผู้ที่รับผิดชอบโดยตรงก็เป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นแต่สิ่งที่เราสามารถรับรู้และยืนยันได้จริงโดยไม่ต้องสงสัยคือประกาศอย่างเป็นทางการของสำนักพระราชวังเท่านั้นไม่มีใครรู้ดีไปกว่านั้นก่อนหน้านี้หม่อมเจ้าจุลเจิมโพสต์เตือนดังกล่าวช่วงค่ำคืนวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมาในโซเชียลเน็ตเวิร์กโพสต์ถึงข่าวตีข่าวหนึ่งพร้อมระบุว่าปาฏิหาริย์มีจริงคนไทยรอฟังข่าวได้เลยเช่นเพจบิ๊กแดงแฟนเพจที่มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งจุดสาม แสนโพสต์ว่าเราฟังข่าวดีที่พี่น้องคนไทยรอคอยทุกคำสวดมนต์และคำอธิษฐานปาฏิหาริย์มีจริงทั้งนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาหม่อมเจ้าจุลเจิมเพิ่งออกมาโพสต์เตือนว่าอย่าไปเชื่อข่าวลือไม่มีอะไรขณะที่กลางดึกคืนวันนั้น แฮชแท็ก โสมสวลีติดเทรนด์ทวิตเตอร์หลังปวีณชัชวาลพงษ์พันธ์นักวิชาการผู้ลี้ภัยและผู้ก่อตั้ง Facebook กลุ่ม Royalist Marketplace ตลาดหลวงที่มีสมาชิก สองถึงสาม ล้านโพสต์ข้อความสั้นๆว่า Goodbye โสมสวลีขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากประชาไทย ดอท คอม อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียง by ดาวเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ